ติ่งและลูกน้องไม่แหกตาก้มหน้าก้มตาแซะอย่างเดียว เจอความจริงไปทำเป็นรับกันไม่ได้ มันมาอีกแล้วค่ะ มากับการแซะอีกแล้วค่ะทุกคน สไตล์เดิมแบบเดิมอีกแล้ว ไม่เคยเปลี่ยนแปลงค่ะ ไม่เคยคิดจะโทษตัวเอง ไม่เคยคิดเห็นความผิดตัวเอง ไม่เคยดูโลกความเป็นจริง มันเป็นยังไง กูจะแซะอย่างเดียว มันบอกว่ายังไง คนคนนี้ คนนี้มันบอกว่ายังไง มันบอกว่า เงินเดือนแค่สองหมื่น ทำงานหนักแทบทุกคืน ประกันอะไรให้บ้าง ขนาดคนในค่ายเกิดอุบัติเหตุ ยังขอบริจาคเลย ไม่คุ้มกับสุขภาพจิต เพราะงานกดดัน แข่งขันกันเองในกลุ่ม ดิฉันจะเล่าอะไรให้คุณฟังนะ เงินเดือนแค่สองหมื่น ทำงานหนักแทบทุกคืน คุณไปดูพวกที่ทำงาน เป็นแดนเซอร์ตามร้านอาหารต่างๆ เงินเดือนเขาเท่าไหร่ ทำงานหนักแทบทุกคืนไหม ทุกงานมันงานหนัก ถ้าคุณอยากสบาย คุณนั่งอยู่บ้าน คุณนอนอยู่บ้าน ไม่ต้องไปไหน กินซี่ปี้นอน แค่นั้นแหละ ไม่ต้องทำอะไร ถ้าคุณอยากสบายน่ะ เงินเดือนแค่สองหมื่น ทำงานหนักแทบทุกวัน เงินเดือนสองหมื่นเนี่ย ปริญญาตรีได้หมื่นห้านะ เงินเดือนสองหมื่น ทำงานหนักแทบทุกคืน มันเป็นเรื่องปกติ งานหนักไม่เคยฆ่าคน ดิฉันจะบอกให้ เออ แต่ที่เขาเกิดอุบัติเหตุ มันไม่ได้เกี่ยวกับการทำงานหนัก ไอ้บัฟฟาโล อยากสบายนั่งอยู่บ้าน อันนี้เงินเดือนเขาสองหมื่น เงินค่าออกงานเขาวันละพันห้า ค่ามาลัยกลุ่มปิดอีกต่างหาก ค่ามาลัยค่าติปหน้าเวทีอีกต่างหาก ไม่รวมเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งเขาได้เป็นแสน ดิฉันถามคุณหน่อย ทำไมถึงโง่จัง เงินเดือนสองหมื่นเนี่ยถือว่าเยอะนะ เนี่ย สิ่งที่คุณพูดเนี่ย สิ่งที่คุณคิดเนี่ยคืออะไร ใช่ไหม สิ่งที่คุณคิดใช้สมองหน่อย ดิฉันบอกแล้ว อย่ากินหญ้ามาก อย่ากินมากนักวัชพืชน่ะ ประกันอะไรให้บ้าง ขนาดคนในค่ายเกิดอุบัติเหตุยังขอบริจาค ดิฉันถามคุณหน่อย ขนาดคุณทำงานบริษัท เขายังไม่มีประกันชีวิตให้คุณเลย ค่ายใหญ่ๆ อาร์ เอส แกมมี่ ค่ายนั่นค่ายนี่ เขามีประกันให้คุณไหม เขามีประกันไหม เธอ เธอได้เงินเดือนตั้งเยอะตั้งแยะ เธอก็ทำประกันชีวิตเองสิจ๊ะ ดิฉันทำงานบริษัท ดิฉันยังทำประกันชีวิตตัวเองเลย คุณจะให้เขาประเคนทุกอย่างเลยหรือไง อันนี้เขาก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอุบัติเหตุอุบัติเหตุอะไร เขาก็บอกให้ทุกคนทำประกันชีวิต แต่บางทีมันก็เผลอเลอ พนักงานน่ะเขาก็เผลอเขาก็ลืม ดิฉันถามคุณหน่อย คุณเนี่ยทำงานในบริษัทเขาทำประกันชีวิตให้คุณไหม ดิฉันถามหน่อย เจ้านายคุณน่ะทำประกันชีวิตให้คุณไหม ทำประกันชีวิตให้พ่อแม่คุณไหมดิฉันถามก่อนถามแค่นี้ ฮะ เออ ขนาดเกิดอุบัติเหตุยังขอรับบริจาค เอ้า จะเป็นอะไร มันไม่ได้ผิดกฎหมายเมื่อเราบอกเจ้าหน้าที่ในอำเภอ ว่าเราจะเปิดรับบริจาคนะเพราะว่าคนนี้เกิดอุบัติเหตุเราไปขออนุญาตจากในอำเภอ นะ ถ้าในอำเภอยินยอมเราก็โอเคใช่ไหมคะทุกคน คนนี้น่ะ ส่วนหนึ่งบอสเขาก็ให้อยู่แล้วบอสบิ๊กเขาก็ให้อยู่แล้วส่วนหนึ่งบอสบิ๊กเขาก็ช่วยตอนนี้ก็สามแสนกว่าสี่แสนแล้วมันเป็นอะไร ชีวิตคุณเนี่ยคุณขาดความอบอุ่นเหรอฮะ ดิฉันถามคุณหน่อย วันวันหนึ่งเนี่ยโอ้ยจะเป็นจะตาย ประกันอุบัติเหตุอะไรก็ไม่มีประกันอะไรก็ไม่มีฮะดิฉันถามคุณหน่อยคุณทำงานบริษัทเนี่ยเขามีประกันชีวิตให้คุณไหมดิฉันถามคุณหน่อย มีแต่คุณไปทำเองไม่ใช่เหรอมีแต่ประกันสังคมไม่ใช่เหรอที่คุณต้องจ่ายเอง ทุกคนต้องจ่ายเองคุณจะให้เขารับผิดชอบชีวิตทุกคนมันก็เป็นไปไม่ได้ ค่าใช้จ่ายของบอสบิ๊กมันก็เยอะของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มันก็เยอะเงินเดือนเดือนละเป็นแสนก็ต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเองใช่ไหม คุณเป็นอะไรมากไปหรือเปล่าคุณเรียกร้องเกินไปหรือเปล่า คุณเป็นใคร คุณไปถาม บอสของคุณดูหน่อย บอสผู้หญิงคุณน่ะเงินเดือนได้ไหมดิฉันถามหน่อยมีประกันอะไรให้บ้าง ดิฉันถามคุณดูนะ มีอะไรให้บ้างไหม ข้าวน้ำหากินเองหมดทุกสิ่งทุกอย่างเงินเดือนก็ไม่มี ทำงานหนักตลอด เออ อ๋อทุกวันนี้ไม่ได้ทำงานหนักหรอกอาทิตย์หนึ่งมีงานอยู่ทีหนึ่ง งานสบายสบายเงินก็ไม่ให้ได้ ใช่ไหมทุกคน เออ นู่นแหละ ประกันมีไหมล่ะฮะ บอสผู้หญิงของคุณน่ะ คุณถึงมาแซะกระแนะกระแหนคนอื่นเขาจัง ไม่คุ้มกับสุขภาพจิตเพราะงานกดดันแข่งขันกันเองในกลุ่มทุกบริษัทแข่งขันกันหมด ถ้าคุณไม่แข่งขันคุณก็ไม่เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานดิฉันจะบอกให้เลยถ้าคุณไม่แข่งขันคุณก็ไม่เจริญก้าวหน้า ในตำแหน่งในหน้าที่การงานการเงินไม่เจริญ ถ้าคุณอยากทำไม่อยากแข่งขันคุณก็ไปทำคนเดียวนะ ไปทำอะไรคนเดียวไปไถไร่ไถนาก็ไป ขนาดไถไร่ไถนาเนี่ยคุณก็ยังแข่งขันกับคนอื่น เออไร่ข้างๆหญ้าไม่มีคุณก็ต้องรีบไปถอนหญ้าใช่ไหม เออ คุณรีบไปถอนหญ้า มันแข่งขันหมดละ ไม่แข่งขันกับคนอื่น ก็ต้องแข่งขันกับตัวเอง ถ้าไม่มีการแข่งขันน่ะ เขาเรียกว่าคนที่ตายแล้ว คนที่ไม่หายใจแล้ว ไม่ได้แข่งขันกับใคร แข่งขันอย่างเดียว ความดีความชั่ว นะ ถ้าอยู่กับคนหมู่มาก แล้วคุณไม่ทำงาน ถ้าคุณไม่แข่งขันกับคนอื่น ก็แสดงว่าประสิทธิภาพของคุณน่ะ ไม่มีอะไรเลย อุ้ย เก่งนักเก่งหนา ไม่อยากแข่งขันกับใคร อุ้ย ขนาดบวชพระก็ยังแข่งขันกันเทศ ขนาดไปบวชพระก็ยังแข่งกันเทศทุกวันนี้ แข่งกันรวยนะ บวชพระทุกวันนี้ มีรถบีองบีเอ็มรถเบนซ์นู่นน่ะ โอ้ยเนาะ มีที่ไหนบ้าง ไม่แข่งขันกัน ทุกที่แข่งขันหมด ไม่ว่าจะเป็นแดนเซอร์ ไม่ว่าจะเป็นนักร้อง ไม่ว่าจะเป็นอะไร นักดนตรียังแข่งขันกัน คุณอย่ามาพูด อย่ามาแสดงแบบนี้ อย่ามาบอกว่าอย่างนั้นอย่างนี้ โอ้ยนะ นี่แหละคนโง่ คิดเข้าข้างแต่ตัวเอง มันถึงย่ำอยู่กับที่แบบนี้ไง มันถึงไม่ไปไหนมาไหนทุกวันนี้ มันถึงแบบว่ายังไงล่ะ เชียงใหม่ หวานฉ่ำอยู่ทุกวันนี้ ไม่เคยคิดเป็นห่วงลูกน้องอยู่ ดิฉันถามคุณหน่อย คนที่คุณบอกว่าดีนักดีหนา เขาทำประกันชีวิตให้คนงานไหม จะมาถามผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะ นี่ไง ไอ้พวกชอบสบายไง ชอบสบายก็ไปบวชเลย ขนาดไปบวชก็ยังต้องได้กวาดลานวัดเลย ต้องได้ออกกิจนิมนต์นะ ชอบสบาย กูต้องการความสะดวกสบาย กูต้องการแบบว่าอยู่แบบชิลๆ ไม่สนใจใคร เออ ชอบแบบนั้นเหรอ เขาเรียกว่าคนขี้เกียจ แบบนั้นเหรอคุณ ขี้เกียจ พ่อกับแม่คุณเนี่ย ช่างกล้าให้มาเกิดเนาะ เกิดมาเนี่ยก็มาเกิดเป็นคนขี้เกียจขี้ค้าน เงินเดือนแค่สองหมื่น แค่สองหมื่นเหรอ ที่ฉันถามหน่อย คุณรวยมากเหรอ ฮะ คุณรวยมาก คุณถึงไม่ไปช่วยนู่น บอสผู้หญิงของคุณนู่น ทำงานหนักแทบทุกคืน ดิฉันดูสภาพคุณแล้วเนี่ย คงจะนั่งกินนอนกิน พิการนะคุณน่ะ ติดเตียงเหรอ ไม่ต้องทำงานหนัก เกิดมาเป็นคนน่ะ มันก็ต้องทำงานหนัก คนที่ไม่ทำงาน คือคนที่ไร้ค่า ดิฉันจะบอกให้นะ คุณอย่างโง่มาก คุณบัฟฟาโล อยากได้ประกันก็ทำเอง ไม่มีใครมาดูแลชีวิตคุณได้ตลอดชีวิตหรอก เกิดมาคนละพ่อคนละแม่ ไม่ใช่พ่อแม่เดียวกัน ขนาดพ่อแม่เดียวกันเขายังไม่ได้สนใจกันเลย เขาหาเงินใครหาเงินมัน นะ ใช่ไหม เกิดอุบัติเหตุ เขาเปิดรับบริจาค ก็ดีสิ เขาเปิดรับบริจาค ดีแค่ไหนแล้ว ที่เขาดูแล take care ของคุณน่ะเป็นยังไง ขนาดไม่ได้เกิดอุบัติเหตุ เปิดรับบริจาคอยู่ สัญจรเปิดรับบริจาค จะเป็นจะตาย สงสารเขาหน่อยนะคะ ไม่มีเงินจะกินข้าวแล้ว แต่ละคน เห็นไหม อันนี้เขาเกิดอุบัติเหตุ เขาก็ต้องเปิดรับบริจาค ของคุณเป็นไร โอ้ย เนาะ ไม่คุ้มสุขภาพจิต เพราะงานกดดัน ทำงานไม่กดดัน ไปหาทำสิ่งที่คุณชอบเถอะ ไป ไปเลย ไม่ต้องกดดันหรอกคุณน่ะ นี่แหละเขาเรียกว่าคนโง่คนบัฟฟาโล กินแต่วัชพืช พูดง่ายๆ กินหญ้า ไม่มีความอยากทำงานที่มีแต่ความกดดัน คนแบบว่าไม่อยากแข่งขันกับใคร พ่อแม่เลี้ยงมาแบบไหน ดิฉันถามหน่อย พ่อแม่คุณเลี้ยงมาแบบไหน